ฝูงสัตว์นักล่าแห่งท้องทะเลที่ดุร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ มีทั้งสติปัญญาที่ชาญฉลาด และการทำงานเป็นทีมที่พัฒนาอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือหมาป่าใต้น้ำที่แท้จริง ที่มาพร้อมกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมากมาย พวกมันสามารถทำลายได้ แม้แต่การป้องกันที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดก็ตามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือฝูงนักล่าใต้ท้องทะเลที่อันตรายและมีชื่อเสียงมากที่สุด พบกับชีวิตของวาฬเพชฌฆาตกันค่ะ วาฬเพชฌฆาตเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุดในวงโลมามหาสมุทร มีความยาวลำตัวได้ถึง สิบ เมตร และมีน้ำหนักถึง แปด ตัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้มีสีดำบริเวณส่วนหลัง และมีส่วนอกและท้องเป็นสีขาว รวมทั้งบางส่วนของด้านข้างลำตัวและด้านหลังดวงตา แหล่งอาศัยของสัตว์เหล่านี้ครอบคลุมเกือบทั้งมหาสมุทร ตั้งแต่อาร์กติกไปจนถึงแอนตาร์กติก รวมถึงชายฝั่งและน่านน้ำเปิด วาฬเพชฌฆาตเป็นสัตว์สังคม พวกมันจะเดินทางเป็นกลุ่มตั้งแต่ สองถึงสองร้อย ตัว ซึ่งมีความสัมพันธ์กันทางครอบครัวอย่างใกล้ชิด และมักจะมีความสนใจร่วมกัน ซึ่งเป้าหมายหลักคือการล่าสัตว์เป็นอาหาร อาหารของวาฬเพชฌฆาตประกอบด้วยปลาเกือบทั้งหมด ด้วยความพยายามร่วมกัน นักล่าจะใช้วิธีไล่เหยื่อให้ขึ้นไปที่ผิวน้ำ แล้วใช้หางทุบด้วยความรุนแรง หลังจากนั้นมันก็จะกินเหยื่อที่หมดสติเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม วาฬเพชฌฆาตส่วนใหญ่ชอบถ้วยรางวัลที่จริงจังกว่ามาก ชายฝั่งทะเลเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับแมวน้ำ ซึ่งเป็นที่ที่พวกมันผสมพันธุ์ และรู้สึกถึงความปลอดภัยที่สุด แต่ความรู้สึกนี้กำลังเข้าใจผิดอย่างมาก เมื่อมีโลมายักษ์ที่หิวโหยปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆ วาฬเพชฌฆาตเป็นนักล่าชนิดเดียว ที่จงใจเหวี่ยงตัวเองขึ้นฝั่งเพื่อคว้าเหยื่อที่ตื่นตระหนก ความพยายามดังกล่าวก็อาจถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน แต่หลายปีของการวิวัฒนาการทำให้ใช้เคล็ดลับนี้ได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้พวกมันปรับสมดุลระหว่างพื้นผิว เพื่อไล่จับเป้าหมายที่ต้องการบนฝั่ง และกลับสู่ทะเลได้ ด้วยการกระตุกอย่างแรง ผู้ล่าจะทำให้เหยื่อสงบลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นมันจะซ่อนตัวใต้น้ำอีกครั้งเพื่อที่จะโจมตีครั้งต่อไป ด้วยปริมาณอาหารที่มีมากมาย วาฬเพชฌฆาตก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในความบ้าคลั่ง กลายเป็นนักล่าที่อันตราย ที่สามารถโจมตีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำทั้งหมด ที่น่าสนใจอีกอย่าง คือวาฬเพชฌฆาตไม่ได้โจมตีเป้าหมายเสมอไป บางครั้งมันจะเสี่ยงชีวิตเพื่อเล่นกับเหยื่อเท่านั้น แต่ด้วยวิธีนี้ผู้เป็นแม่จะแสดงให้หนุ่มสาวฝึกหัดเหล่านี้ ได้เห็นความละเอียดอ่อนของการล่าทั้งหมด แม้จะมีขนาดที่น่าประทับใจ แต่วาฬเพชฌฆาตก็สามารถล่าสัตว์ได้ในระดับที่ตื้นมาก และสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ใช้ได้กับการขว้างปาขึ้นฝั่งเท่านั้น นักล่ายังตระหนักดี เมื่อวัยรุ่นเริ่มหย่านมจากแม่ของพวกมัน บริเวณเหนือชายฝั่งโขดหิน ถึงแม้ในที่ที่คิดว่าปลอดภัยเช่นนี้ นักล่าที่ฉลาดก็สามารถหาช่องโหว่ได้เสมอ เมื่อพิจารณาจากระดับน้ำแล้ว นี่เป็นการกระทำที่เสี่ยงชีวิตอย่างมาก ถึงแม้น้ำตื้นก็ไม่มีความกังวลใดๆ ด้วยความประมาทของเหยื่อจึงทำให้พวกมันถูกจับอย่างน่าประหลาดใจ ฝ่ายนักล่าที่หิวโหยก็ได้รางวัลใหญ่กลับไป เนื่องจากวาฬเพชฌฆาตมีฟันขนาดใหญ่ยาวกว่า สิบ เซนติเมตร ช่วยให้พวกมันรับมือกับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าได้อย่างง่ายดาย สิงโตทะเลเป็นแมวน้ำที่ชาญฉลาดและว่องไวอย่างมาก แต่ด้วยขนาดลำตัวที่พอเหมาะของพวกมัน จึงทำให้เป็นเป้าหมายที่ต้องการสำหรับวาฬเพชฌฆาต เมื่อแมวน้ำตระหนักถึงอันตรายที่กำลังเข้ามาใกล้ พวกมันจะรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักล่าฝูงใหญ่แห่งท้องทะเล จะสามารถจับสิ่งมีชีวิตที่คล่องแคล่วเช่นนี้ แต่ถ้านักล่าจัดการกับเป้าหมายให้อยู่ห่างไกลจากชายฝั่งเพียงลำพังได้ สัตว์ที่ว่องไวก็จะไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกมัน ถึงแม้สิงโตทะเลจะยังคงมีชีวิตอยู่ แต่นักล่าก็ไม่รีบร้อนที่จะโจมตี และดูเหมือนพวกมันกำลังเล่นกับเหยื่อมากกว่า ด้วยฟันที่แข็งแรงและแหลมคม สามารถกัดทะลุผิวหนังของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย และการโจมตีที่ประสานกัน จะทำให้เหยื่อไม่สามารถป้องกันตัวได้ วาฬเพชฌฆาตนั้นอันตรายถึงชีวิต แม้กระทั่งวาฬขนาดใหญ่กว่าก็ตาม ด้วยขนาดลำตัวของมันแล้วจึงไม่ดึงดูดนักล่ามากนัก แต่สำหรับลูกวาฬที่ยังเล็ก กลับกลายเป็นเป้าหมายที่พึงปรารถนา ฝ่ายผู้หลบหนีพยายามว่ายน้ำออกไปในน้ำตื้น ในสถานการณ์เช่นนี้ นักล่าจะใช้วิธีเหมือนกับฝูงหมาป่า พวกมันจะใช้กำลังทั้งหมดเพื่อแยกลูกออกจากแม่ หางของวาฬสีเทาเป็นอาวุธร้ายแรงอย่างมาก แต่วาฬเพชฌฆาตที่มีประสบการณ์สูง สามารถเข้าไปอยู่ระหว่างแม่กับลูกได้อย่างชำนาญ ทารกที่อยู่เพียงลำพัง ก็แทบจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตไปได้ แม้แต่วาฬสีน้ำเงินซึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็กลายเป็นเป้าหมายของความสนใจได้ ซึ่งการโจมตีเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่นั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นเหมือนความบันเทิงมากกว่า อย่างไรก็ตาม วาฬขนาดกลางก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้ เมื่อต้องเผชิญกับฝูงนักล่าที่หิวโหยเหล่านี้ แม้แต่ฉลามกระหายเลือดก็ควรระวัง เพราะสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก มักจะไปอยู่บนโต๊ะอาหารของวาฬเพชฌฆาตได้เช่นกัน ในขณะที่วาฬเพชฌฆาตมักจะโจมตีฉลาม เพื่อประโยชน์ของตับที่มีคุณค่าทางโภชนาการเท่านั้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการบันทึกกรณีวาฬเพชฌฆาตโจมตีฉลามขาวมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเห็นได้จากซากที่ถูกพัดเกยฝั่งที่ไม่มีเครื่องใน ซึ่งเป็นฝีมือทั่วไปของโลมายักษ์อย่างแน่นอน วาฬเพชฌฆาตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด พวกมันทำให้ศัตรูตัวใหญ่ไม่อยากเข้าใกล้ ยังมีอีกเหตุการณ์ที่พวกมันพยายามพลิกฉลามด้วยการฟาดหางอันทรงพลัง จากการโจมตีทำให้ฉลามเป็นอัมพาตชั่วขณะ อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ วาฬเพชฌฆาตนั้นเป็นมิตรต่อกัน และอยู่กันอย่างสงบสุข แม้แต่ในช่วงเวลาที่ตึงเครียด พวกมันก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทะเลาะกัน เมื่อเทียบขนาดสมองแล้ว พวกมันอยู่ในอันดับที่สองในบรรดาสัตว์ทั้งหมด เป็นรองจากวาฬสเปิร์มเท่านั้น ในแง่ของความซับซ้อน สังคมวาฬเพชฌฆาตอยู่ใกล้กับช้าง และไพรเมทที่สูงกว่า แต่เมื่อเป็นเรื่องการล่าสัตว์ ผู้ล่าไม่ลังเลที่จะโจมตีแม้แต่ญาติห่างๆ วาฬเพชฌฆาตที่มีขนาดเป็นสามเท่า มีความคล่องตัวน้อยกว่าเป้าหมาย แต่มีความอดทนและพร้อมสำหรับการล่าที่ยาวนาน เช่นยุทธวิธีกับปลาขนาดเล็ก ซึ่งนักล่าจะไล่เหยื่อเข้ากับดัก โดยการสื่อสารด้วยเสียงคล้ายนกหวีด การกระทำดังกล่าวจะขับไล่เป้าหมายที่เลือกออกจากฝูง และพวกมันจะไล่ตามจนกว่าเหยื่อจะหมดแรง หลังจากนั้นก็ทำการโจมตีพร้อมกัน แม้เหยื่อจะยังคงพยายามหลบหนี แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถไปไหนได้ สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดเหล่านี้ยังคงหาวิธีคลายความหิวโหย แม้จะอยู่ท่ามกลางน้ำแข็งก็ตาม เพราะเหยื่อที่ชื่นชอบของพวกมันก็อาศัยอยู่ที่นี่เช่นกัน บนพื้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ แมวน้ำก็ไม่มีอะไรต้องกลัว วาฬเพชฌฆาตเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน และสร้างคลื่นอันทรงพลัง ที่บดขยี้น้ำแข็งที่ลอยเป็นชิ้นเล็กๆได้อย่างง่ายดาย แต่การไปถึงเป้าหมายยังคงเป็นปัญหา นักล่าจึงเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้พวกมันปล่อยคลื่นที่มีแรงเพิ่มขึ้น จนทำให้แมวน้ำถูกพัดออกจากที่กำบังของมัน ฝ่ายนักล่ารีบทำตามกลยุทธ์ในทันที โดยการสร้างความตื่นตระหนก ช่วยให้พวกมันสามารถทำการโจมตีครั้งสุดท้ายได้อย่างง่ายดาย แม้จะมีขนาดที่น่าสะพรึงกลัว แต่วาฬเพชฌฆาตแทบไม่เคยโจมตีมนุษย์ และข้อยกเว้นที่หายาก ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุมากกว่า เนื่องจากพวกมันไม่คิดว่ามนุษย์เป็นแหล่งอาหาร วาฬเพชฌฆาตมีอายุยืนยาวมาก ตัวผู้มีอายุประมาณ ห้าสิบ ปี ตัวเมียก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันจำนวนวาฬเพชฌฆาตมีประมาณ ห้าหมื่น ตัว ด้วยความฉลาดของโลมา ขนาดลำตัวของวาฬ และสัญชาตญาณการล่าสัตว์ของฉลาม ทำให้พวกมันไม่มีศัตรูทางธรรมชาติ หากปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ